วันนี้จะพามาทำเคาน์เตอร์แคชเชียร์กันค่ะ Cute Sphere สำหรับ pattern ตัวแคชเชียร์นะคะ เราจะเริ่มจากตัวโต๊ะกันก่อนเลยค่ะ pattern ของแคชเชียร์ทั้งแคชเชียร์ standard แล้วก็แคชเชียร์ที่อยู่ในเซต Timbering เนี่ย ก็จะเป็น pattern เดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าลายเนี่ยไม่เหมือนกันเฉยๆนะคะ อย่างแบบในคลิปนี้เองก็จะเป็นแคชเชียร์ของร้าน Timbering นั่นเองค่ะ ตัวโต๊ะของแคชเชียร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ จะเป็นส่วนของตัวโต๊ะแล้วก็ใต้โต๊ะนั่นเอง เราก็จะมาเริ่มกรีดตามรอยประเพื่อจะพับกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการพับเส้นประด้านในตรงนี้ก่อนเลย วิธีการพับเนี่ยให้เราพับเข้านะคะ หรือว่าพับขึ้นนั่นเอง พับขึ้นให้หมดเลยนะคะ ทั้ง 3 ด้านค่ะ หลังจากนั้นเส้นประถัดมาเราจะพับลงนะคะ แบบนี้เลย สาเหตุที่เราต้องพับลงเนี่ยเพราะว่าเราต้องการจะให้มันเป็นขอบโต๊ะนั่นเอง หน้าตาน้องออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทากาวตรงบริเวณขอบๆก่อนเลยนะคะ แล้วก็พับขอบโต๊ะแบบที่เราพับตะกี้เลยค่ะ กดกดบีบๆให้แน่นๆไปเลยนะ ได้มาแล้วหนึ่งข้าง ไปต่ออีกข้างกันเลยค่ะ พอได้อีกข้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปติดในส่วนของด้านหน้าโต๊ะกันบ้างค่ะแต่ก่อนจะไปติดด้านหน้านะคะ เราจะต้องติดปีกน้อยๆด้านข้างตรงนี้ก่อนค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ขอบโต๊ะของเราเนี่ยจะได้ตั้งฉากสวยนั่นเองค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการประกอบนะคะ เราก็จะมาพับปีกที่เหลือของด้านหน้าเนี่ยเก็บให้หมดก่อนค่ะ แล้วก็จะมาทากาวแปะตรงบริเวณด้านหน้าโต๊ะให้เรียบร้อยค่ะ ไล่จากตรงขอบลงมาแล้วก็ค่อยไปติดกาวที่ปีกด้านซ้ายแล้วก็ปีกด้านขวานั่นเองค่ะ ด้านหน้าเสร็จแล้วไปต่อด้านหลังกันเลยค่ะ สังเกตที่สี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เส้นแรกเนี่ยรอยปะเราจะพับขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพับลง แล้วพอเส้นถัดไปอีก เราก็จะพับลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับเก็บปีกให้เรียบร้อย ถ้าอยากรู้ว่าถูกไหมน้องจะต้องออกมาเหมือนขั้นบันไดแบบนี้นะ ทากาวเก็บปีกสีเหลืองด้านข้างของโต๊ะเข้าไปด้านในก่อนเลยค่ะ ปีกสีเหลืองด้านข้างขอบโต๊ะเนี่ยจะมีทั้งหมด2ปีกด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มมาทำช่องสำหรับใส่ตัวลิ้นชักกันแล้วค่ะ ก็ให้พลิกคว่ำลงเลย ทากาวตรงบริเวณสี่เหลี่ยมผืนใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนน้อยๆข้างล่างอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เมื่อทากาวบริเวณ2ส่วนที่ว่าแล้วนะคะ เราก็จะจับน้องพับเข้าไปด้านในเลยค่ะ ส่วนสี่เหลี่ยมชิ้นใหญ่เนี่ยเราจะประกบกับตัวด้านบนโต๊ะสนิทเลยนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมน้อยๆเนี่ยก็จะชนกับด้านหน้าโต๊ะค่ะ อาจจะใช้ไม้บรรทัดช่วยกดๆนิดนึงนะคะ จะได้ประกอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้ทาปีกติดกาวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลย เราก็จะได้เป็นช่องใส่ลิ้นชักแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ให้พลิกคว่ำนะคะ ทากาวติดปีกด้านใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็แปะปิดก้นไปเลย เอาละตัวโต๊ะของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมูฟไปทำกันในส่วนของลิ้นชักต่อเลย ตัวของลิ้นชักเองเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะคะ จะเป็นในส่วนของถาดลิ้นชักนะคะ หรือว่าถาดใส่เงินนั่นเอง แล้วก็จะมีแผ่นกั้น1อันค่ะ กับตัวที่ดึงลิ้นชักนะคะ ให้เราเนี่ยทำการตัด Pattern กรีดตามรอยปะให้เรียบร้อยค่ะ สังเกตเส้นตรงนี้นะคะ เราจะทำการพับลงค่ะ พอเราพับลงไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนว่าพับครึ่งกระดาษเลยใช่ไหมล่ะคะ ขยับเส้นถัดมาหน่อยเราก็จะมาพับลงอีกเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ เส้นนี้ก็พับลงค่ะ ส่วนตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน้อยๆตรงนี้ให้พับขึ้นให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของถาดใส่เงินนั่นเองค่ะ ก่อนจะทากาวประกอบเนี่ยก็อย่าลืมพับด้านอื่นๆด้วยนะคะ เราจะได้ประกอบได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เห็นปีกน้อยๆด้านข้าง2อันนี้ไหมคะ เราจะมาทากาวติดปีกกันค่ะ ปีก2ปีกนี้นะคะ จะช่วยให้ถาดเงินของเราตั้งฉากค่ะ จริงๆแล้วจะมีทั้งหมด4มุมด้วยกันนะคะ พอเราทาครบติดทั้ง4มุมแล้วเนี่ย ก็จะออกมาเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย พยายามติดให้ตรงนะคะ เพราะถ้าไม่ตรงขึ้นมาเนี่ย บางทีแล้วนะคะ มันอาจจะยัดเข้าลิ้นชักไม่ได้นั่นเอง ทากาวด้านใต้ส่วนที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็แปะกับตรงส่วนนี้เลย พยายามวางให้ตรงกับรอยพับนะคะ ใช้ไม้บรรทัดถูๆนิดนึงเพื่อความกริบค่ะ ส่วนขอบด้านที่เหลือเนี่ย เราก็จะมาทากาวติดเก็บไปเรื่อยๆจนครบทุกด้านกันเลยค่ะ ในส่วนของ handle หรือว่าที่ดึงลิ้นชักเนี่ย เราก็จะมาพับขึ้นนะคะ ตามรอยปะทั้งสองด้านแบบนี้เลย ก่อนที่จะนำไปติดนะคะ ถ้าใครอยากให้โค้งขนาดไหนเนี่ย ก็ปรับขนาดตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ พยายามดัดๆแบบนี้ แล้วก็ทากาวแปะเข้าไปเลย เอาละถาดเงินมาแล้วค่ะ ต่อไปทำช่องแบ่งเงินกันเลยดีกว่า สำหรับรอยปะนะคะ จะมีทั้งหมด2ด้านค่ะ ด้านละ3เส้นนะคะ เส้นตรงกลางของทั้ง2ด้านเนี่ยเราจะพับขึ้น ส่วนอีก2เส้นที่เหลือเนี่ยเราจะพับลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทากาวค่ะ แล้วก็แปะแบบนี้เลย พอทากาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทากาว แล้วเราก็จะเอาน้องไปใส่ลงในถาดเงินกันค่ะ ก็จะเป็นช่องแบ่งเงินนะคะ ช่องแบ่งเงินก็จะมีทั้งหมด3ช่องนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดแล้วก็จับน้องให้ตรงด้วยนะคะ ว้าว ถาดเงินเสร็จแล้ว เราเอาไปใส่ช่องลิ้นชักกันดีกว่าค่ะ เฮ้ย ชุบ ว้า เรียบร้อยแล้วค่ะ และเรามาต่อกันในส่วนของ POS หรือว่าหน้าจอแคชเชียร์กันดีกว่าค่ะ ตรงช่องนี้นะคะ เราก็จะมาเจาะรูกันค่ะ เพื่อจะเป็นช่องใส่บัตรนั่นเอง น้องๆที่ใช้คัตเตอร์ก็ระวังบาดนิ้วด้วยนะคะ หรือจะให้คุณผู้ปกครองช่วยทำก็ได้ค่ะ หลังจากที่กรีดตามรอยปะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทากาวติดเริ่มจากขอบๆของหน้าจอกันก่อนเลยค่ะ อันนี้เราจะติดขอบวนไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ ค่อยๆทากาวติดไปทีละส่วนนะคะ อย่าใจร้อน หน้าจอเสร็จก็จะไปหลังจอต่อค่ะ ก็ให้เราพับปีกลงให้หมดเลยนะคะ ทากาว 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 เสร็จแล้วก็พับปิดลงมาเลยค่ะ พยายามจับให้ตรงกับรอยนะคะ จะได้ออกมาสวยๆ บริเวณส่วนของฐานจอนะคะ เราก็จะทากาวค่ะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้เลยตามรอยปะค่ะ ส่วนที่เป็น3เส้นเนี่ย เราก็จะมาพับขึ้นนะคะ เราก็จะทากาวส่วนบริเวณที่เป็นขาวๆตรงนี้นะคะ ติดกับหลังด้านหน้าจอค่ะ เราก็จะได้ตั้งเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปตั้งได้ที่โต๊ะได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะทากาวแล้วก็เอาไปแปะก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากแบบถอดประกอบบ่อยๆ ในส่วนของบัตรแล้วก็เงินเองนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็แค่ตัด pattern ออกมานะคะ แล้วก็พับครึ่งทากาวแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างทำก็อาจจะหาดูหนังหรือว่าการ์ตูนไปด้วยเพลินๆก็ได้นะคะ พอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเอาเงินใส่ถาดกันให้เรียบร้อยเลยค่ะ แค่นี้แคชเชียร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบหรือเปล่า ทำง่ายไหม ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนประกอบได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ